สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องแสงแห่งปัญญา และในวันนี้เราก็ยังมีสาระความรู้ดีๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งในช่วงที่เรากำลังอยู่ในขั้นตอนของกระบวนการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ต้องบอกว่าการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นกับร่างกายแล้วก็จิตใจของเรานั้น มันเป็นสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้จริงๆนะคะ ซึ่งในหลายๆคลิปที่ผ่านมา เราก็ได้กล่าวถึงการเปลี่ยนแปลงในเรื่องต่างๆมาบ้างพอสมควรแล้ว แต่มันก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงในอีกหลายๆอย่างที่เรายังไม่ได้พูดถึง ฉะนั้นในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงในอีกอย่างหนึ่งที่คิดว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก ที่ผู้ที่กำลังอยู่ในกระบวนการตื่นรู้ ควรจะรับรู้รับฟังและได้เข้าใจ เพราะหากว่าใครที่กำลังมีอาการแบบนี้เกิดขึ้นกับตัวเอง หรือคนอื่นที่รู้จักนะคะ ก็จะได้มีความเข้าใจและสามารถให้คำแนะนำกับคนอื่นได้ค่ะ ซึ่งเรื่องที่เรากำลังจะพูดถึงนี้ก็คือ สภาวะทางอารมณ์และความรู้สึกที่เปลี่ยนไป เมื่ออยู่ในกระบวนการตื่นรู้นั่นเองค่ะ ค่ะ หลายๆคนนะคะ ก็อาจจะยังไม่ทราบว่าโลกของเราที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี้กำลังอยู่ในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องในเรื่องของพลังงาน ซึ่งพลังงานที่ว่านี้ก็หมายถึงพลังงานของแสงสว่างที่มาจากภายนอกชั้นบรรยากาศของโลกนั่นเองค่ะ และเมื่อพลังงานของแสงสว่างนั้นถูกส่งเข้ามาในชั้นบรรยากาศของโลก มันจึงมีอิทธิพลทำให้โลกเกิดการเปลี่ยนแปลงต่างๆได้อย่างมากมาย โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับผู้คนที่กำลังอยู่ในกระบวนการตื่นรู้ ซึ่งผู้คนที่อยู่ในกระบวนการตื่นรู้นะคะ ก็จะมีความสามารถในการดูดซับเอาพลังงานแสงสว่างต่างๆ ที่ถูกส่งเข้ามาในชั้นบรรยากาศของโลกได้ดีกว่าผู้คนปกติทั่วไปที่ยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการตื่นรู้นี้ค่ะ ซึ่งแสงสว่างที่ถูกดูดซับเข้าสู่ร่างกาย ก็จะเป็นพลังงานในรูปแบบใหม่ ที่จะมีผลทำให้ร่างกายแล้วก็จิตใจมีการเปลี่ยนแปลงไปในหลายๆอย่าง ร่างกายจะมีการปรับเปลี่ยนและเกิดการเหวี่ยงอย่างสุดขั้วระหว่างพลังงานเก่าที่มีอยู่ในร่างกาย กับพลังงานใหม่ที่กำลังได้รับเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งพลังงานเก่าก็จะยังอยู่ไม่ได้หายไปไหน แต่พลังงานใหม่ก็จะมีการรับเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และพลังงานใหม่กับพลังงานเก่าก็จะส่งผลทำให้ร่างกายเกิดการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่เป็นแบบแตกต่างและตรงข้ามกันโดยสิ้นเชิง คือมีความเป็นคนละขั้วเหมือนขั้วบวกกับขั้วลบประมาณนั้นค่ะ ทำให้ในบางครั้งเราอาจจะมีความรู้สึกว่าในวันหนึ่งเราจะมีสภาวะอารมณ์ที่แปรปรวน อารมณ์ไม่คงที่ ขึ้นขึ้นลงลง ไม่มีความเสถียรทางสภาวะอารมณ์อย่างเห็นได้ชัด เช่น ในบางครั้งนะคะ ก็อาจจะมีความรู้สึกเหนื่อย เฉื่อยชา หมดเรี่ยวแรง ซึมเศร้า ไม่มีแรงบันดาลใจที่จะอยากทำอะไร แต่พอเวลาผ่านไปไม่นาน ก็อาจจะรู้สึกว่าอารมณ์ดี มีความสุข มีความกระฉับกระเฉง เกิดมีไอเดียดีๆผุดขึ้นมาในความคิด ว่าอยากจะทำอะไรสักอย่าง หรือหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน เช่น บางคนก็อาจจะมีไอเดียอยากเขียนบทความอะไรดีๆ โพสต์ลงในโซเชียล บางครั้งก็อาจจะรู้สึกว่าอยากจะแต่งเพลงอะไรสักเพลง หรืออาจจะอยากวาดภาพตามจินตนาการ และก็จะมีความรู้สึกอยากทำอะไรอีกหลายๆอย่าง ที่เป็นแรงบันดาลใจที่ออกมาจากข้างใน ซึ่งจากตัวอย่างที่กล่าวมา จะเห็นได้ว่าอารมณ์ในแบบแรกก็จะเป็นลักษณะของสมองที่มีแต่ความว่างเปล่า แต่ว่าอารมณ์ในแบบที่สองคือ สมองเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์และมีแรงบันดาลใจ คือสมองไม่มีพื้นที่ว่างเลย แล้วในเวลาต่อมาพลังงานเก่าและพลังงานใหม่นี้ก็จะค่อยๆมีการผสานรวมเข้ากันอย่างสมบูรณ์แบบ แต่ในระหว่างที่มันยังอยู่ในขั้นตอนที่ยังไม่สามารถผสานรวมกันได้อย่างสมบูรณ์แบบนี้ เราก็ยังคงจะต้องพบกับสภาวะอารมณ์ที่ยังขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้อยู่ เราจึงต้องเข้าใจในกระบวนการเปลี่ยนแปลงนี้ เพื่อลดความวิตกกังวลและปรับตัวในการใช้ชีวิตในแต่ละวัน ให้ใช้ชีวิตได้อย่างวางใจ และไม่มีความกังวลหรือความเครียดกับตัวเองมากจนเกินไปนั่นเองค่ะ มันอาจจะมีบางเวลาที่เราอาจจะรู้สึกว่าตัวเองมีความแอคทีฟอย่างมากในการที่จะทำกิจกรรมหรือทำงานอะไรต่างๆ หรือแม้แต่การมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนรอบๆตัวเรา จนเราคิดว่ามีอะไรที่ต้องทำมากมาย จนไม่มีเวลาว่างเอาซะเลย และในขณะเดียวกันก็จะมีบางช่วงเวลาที่เราจะรู้สึกว่าไม่อยากทำอะไรเอาซะเลย รู้สึกเหนื่อย และก็เบื่อกับทุกๆอย่าง เบื่องาน เบื่อผู้คน รู้สึกอยากอยู่ตามลำพังคนเดียว และอยากพักผ่อนเอามากๆ มันจะเป็นอารมณ์ประมาณว่า วันนี้ฉันไม่ขอทำอะไรเลยได้ไหม ขี้เกียจจังเลย ไม่ต้องทำงานได้ไหม ขอลาป่วยนอนพักทั้งวัน อะไรประมาณนั้นค่ะ
และมันก็จะมีในบางเวลาที่เราก็อาจจะรู้สึกว่าไม่อยากจะยุ่งกับใครเลยแม้แต่สมาชิกในครอบครัวของตัวเอง หรือลูกๆของตัวเอง คือจะมีความต้องการที่อยากจะอยู่กับตัวเอง คือมีความต้องการที่จะอยากอยู่กับตัวเอง หรือว่ามีความต้องการความเป็นส่วนตัวที่สูงมากๆ ซึ่งความรู้สึกแบบนี้จริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะมันจะทำให้เราได้มีความสงบทั้งทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจมากขึ้น มันมีความจำเป็นอย่างมากที่เราต้องมีช่วงเวลาที่เราต้องหยุดพักบ้าง ไม่ว่าจะมีภาระหน้าที่อะไรหลายๆอย่างที่ต้องรับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ของการเป็นพ่อแม่ สามีภรรยา หรือหน้าที่ของลูกที่จะต้องรับผิดชอบในการดูแลสมาชิกในครอบครัว หรือแม้แต่หน้าที่ที่เราต้องทำงานเพื่อเลี้ยงชีพของตัวเอง เราก็ต้องพยายามที่จะจัดการกับเวลาให้มีความลงตัว เพื่อที่จะได้มีเวลาส่วนตัวมากขึ้น ซึ่งมันจะต้องใช้ความอดทน และก็อาจจะต้องมีการขัดขืนฝืนใจอยู่บ้างในบางสถานการณ์ แต่เมื่อเราอยู่ในเส้นทางนี้ค่ะ เราก็จะต้องเข้าใจและจัดการกับตัวเองให้ได้ เพราะเราต้องทำตามความรู้สึกหรือต้องฟังเสียงจากข้างในตัวเราเสมอ และการหยุดพักผ่อนก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก แต่เราก็ไม่ได้หมายความว่ากำลังจะสนับสนุนให้คุณเป็นคนที่ขี้เกียจทำงาน หรือว่าทำตัวหยิ่งแปลกแยกจากคนในครอบครัวนะคะ
แต่เมื่ออยู่ในกระบวนการนี้ ร่างกายกำลังมีการปรับเปลี่ยนหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นอยู่ภายใน หากร่างกายได้รับการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ กระบวนการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ก็จะเป็นไปอย่างไม่สมดุลและกระบวนการก็จะช้าลงได้นั่นเองค่ะ
เราต้องพยายามทำตามความรู้สึกที่ร่างกายเขาพยายามจะส่งสัญญาณออกมาให้เราได้รับรู้ เช่น ถ้าเรารู้สึกเหนื่อยอยากพักก็ต้องพัก ถ้ารู้สึกเครียดอยากทำสมาธิก็ให้ทำสมาธิ หรือถ้ารู้สึกว่าอยากไปอยู่กับธรรมชาติ หรืออยากไปเที่ยวทะเลน้ำตก ก็ควรหาเวลาไปเพื่อให้จิตใจได้เกิดการผ่อนคลายค่ะ และในบางเวลาเราก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเรากำลังมีการเชื่อมต่ออยู่กับจิตวิญญาณภายใน ซึ่งเป็นการเชื่อมต่อที่รู้สึกมีความพิเศษและลึกซึ้ง จะรู้สึกถึงความสงบสุขจากภายใน จนไม่สามารถอธิบายได้ จะรู้สึกรับรู้ได้ถึงการมีอยู่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ภายใน และรู้สึกได้ว่าเราไม่ได้อยู่ตามลำพังเพียงคนเดียว แต่ยังมีใครบางคนและหลายๆคนที่กำลังเฝ้ามองดูเราแล้วก็คอยให้กำลังใจเรา คอยช่วยเหลือเราเสมอ ซึ่งนั่นก็หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองค่ะ ซึ่งความรู้สึกแบบนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกมีความปลื้มปิติจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่ได้เลย เป็นช่วงเวลาของน้ำตาแห่งความสุขที่สามารถรับรู้ได้อย่างชัดเจนมากๆค่ะ และในทางกลับกัน ก็อาจจะมีบางช่วงเวลาที่เราอาจจะรู้สึกว่าทำไมเรารู้สึกเหมือนไม่สามารถเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณภายในหรือว่าไม่สามารถเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลย รู้สึกเหมือนกำลังโดดเดี่ยวและอยู่คนเดียวจริงๆ จะรู้สึกอ้างว้างหดหู่อย่างมาก จนอาจมีความสงสัยว่าที่เคยรู้สึกถึงการเชื่อมต่อได้กับจิตวิญญาณภายในหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น จริงๆแล้วมันมีอยู่จริงหรือเปล่า แล้วในเวลาต่อมาความรู้สึกถึงการเชื่อมต่อได้กับจิตวิญญาณภายใน หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นก็จะกลับมาให้รู้สึกได้อีกครั้ง ซึ่งมันก็จะเป็นเช่นนี้สลับกันไปสลับกันมา ตลอดระยะเวลาที่เรากำลังอยู่ในกระบวนการตื่นรู้ค่ะ ซึ่งไม่ใช่สภาวะที่ผิดปกติอะไรนะคะ เราต้องเข้าใจว่ามันเป็นสุดปลายอีกข้างหนึ่งของประสบการณ์ในยุคของพลังงานใหม่ เราก็จะสามารถปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ไปเองค่ะ ค่ะ จากที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็จะเห็นได้ว่า สภาวะอารมณ์และก็ความรู้สึกของผู้ที่อยู่ในกระบวนการตื่นรู้นั้น จะมีความเซนซิทีฟแล้วก็มีความอ่อนไหวมากๆ และจากประสบการณ์ของตัวเราเองที่ผ่านมานะคะ เมื่อการเปลี่ยนแปลงดำเนินมาถึงจุดจุดหนึ่งที่เป็นจุดที่จิตมีความละเอียดมากๆ แค่มองดูนก 2-3 ตัวจับอยู่บนหลังคาบ้าน ก็น้ำตาไหลออกมาได้แล้วค่ะ มันจะเป็นความรู้สึกประมาณว่าจิตของเราอะค่ะ เริ่มมีความเชื่อมโยงกับทุกๆสิ่งบนโลกใบนี้ได้มากขึ้น โดยเฉพาะการเชื่อมโยงกับสภาวะแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใบหญ้านกกา ผีเสื้อ หรือสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตอื่นๆ รวมถึงท้องฟ้าและพระอาทิตย์ประมาณนั้นค่ะ ค่ะ และทั้งหมดที่กล่าวมานี้ก็คือรูปแบบของสภาวะอารมณ์และความรู้สึกที่เปลี่ยนไปเมื่ออยู่ในกระบวนการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนะคะ และเราคิดว่าท่านที่กำลังฟังเราอยู่ในขณะนี้ หลายๆท่านก็อาจจะเคยผ่านประสบการณ์แบบนี้กันมาบ้างแล้ว ถ้าหากว่าใครต้องการที่จะแชร์ประสบการณ์อะไรก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ เรายินดีรับฟังทุกๆความคิดเห็นทุกๆข้อเสนอแนะ และยินดีแนะนำในสิ่งที่เราสามารถแนะนำได้ หากว่าใครมีคำถามหรือว่าสงสัยในเรื่องใดที่เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับที่เราพูดมาก็สามารถพิมพ์เข้ามาซักถามกันได้นะคะ และหากเห็นว่าสาระความรู้แบบนี้เป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ที่เราจะได้นำมาเสนอให้รับชมรับฟังกันในคลิปต่อๆไปค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ